ดูเลย
เมนูร้อน
ได้ทั้งร้อนทั้งเย็น
เมนูคาเฟ่
มีในคาเฟ่ครับ
มีกาแฟเป็นส่วนประกอบไหม
มี
มีฟองเยอะไหม
ไม่มี
เป็นกาแฟดำใช่ไหม
ใช่
อเมริกาโน่
ถูกต้องครับ
เอ้ ยเป็นเมนูที่มีนมเป็นส่วนประกอบไหม
มีครับ
ฟองเยอะไหม
เยอะครับ
คาปูชิโน่ไหม
ถูกต้อง
เออเป็นเมนูกาแฟนมใช่ไหม
ถูกต้องครับ
สามารถเทเป็นลาเต้อาร์ตได้ไหม
ถ้ามืออาชีพหน่อยก็เทได้ครับ ถ้าเป็นร้อนเนาะ
flat white
ไม่ใช่ครับ
ลาเต้
ไม่ใช่ครับ
มอคค่า
ถูกต้อง
เป็นกาแฟใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้ทั้งร้อนทั้งเย็นถูกไหม
ได้หมดเลยครับ
มีฟองนมเป็นส่วนประกอบเยอะไหม
ไม่มีครับ
มีนมเป็นส่วนประกอบหลักใช่ไหม
ถ้าเย็นมีครับ
เย็นมีนมร้อนไม่มีนมไทยสไตล์ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอสเปรสโซ่เออกาแฟดำใช่ไหม
ถูกครับ ไม่ใช่ครับ
กาแฟนม
ใช่ครับ
ฮิตในไทยไหม
ก็มีมีคนสั่งเนาะในคาเฟ่ก็มี
มีโกโก้ส่วนประกอบไหม
ไม่มีครับ
มีไซรัปเป็นส่วนประกอบไหม
มีครับ
ไซรัปคาราเมลมีไหม
มีครับ
คาราเมลมัคคิอาโต้เหรอ
มัคคิอาโต้ถูกครับ
อ๋อโอเคเป็นเมนูกาแฟไหม
ไม่ใช่ครับ
โกโก้
ไม่ใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวนะเมนูนี้ฮิตในไทยไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ฮิตในไทยด้วยเหรอ เหี้ยอะไรเนี่ย